ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเอาไข่มดแดงครับ เข้าป่ามื้อนี้ครับ เข้าป่าเข้าดง เช้านี่ไป เช้านี่ไปหางหนู ขึ้นไปหางหนู ปูเบื้องมาแล้ว สายนี่ก็สิพามาแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง เที่ยงบ่ายโมง ไปไปติดตามรับชมเลยครับพี่น้อง เตรียมอุปกรณ์ครับพี่น้อง นี่ครับแยงเขียว ซัดกันไปแล้ว ผุ่นครับฮังมดแดง ไปถึงปลายไม้พุ่น นี่ครับฮังมัน ไปปลายสุดๆ นั่นขึ้น ถึงพอดีมั้งนะเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง มีใครอยู่ล่ะ ถือป่ะ พี่น้อง ลงมาแล้ว ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงไข่มดแดง ไปเบิ่งอีกห้างหนึ่งครับ อีกห้างหนึ่งพี่น้อง มีสองห้างครับ ห้างหนึ่งอยู่ปลายอยู่ เห็นว่าพี่น้อง ย้อนเสียงครับพี่น้อง ปุ่นพี่น้อง กัดหมดกัด อืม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  เออเออเออโอ้ย หมดคืออะไรเถอะวะ เนี่ยไข่มดแดงก็ต้องหมดกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องธรรมดา ไปพี่น้องเดี๋ยวไปครับไปสาวครับ พี่น้อง
โอ้เพิ่นได้สองห้าง หลายเติบแล้วเนี่ย
แดงจึ้งครึ่งพี่น้อง แต่หยาบหยาบอยู่พี่น้อง เออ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 
ออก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 ไป
ไปพี่น้อง บ่ไหวแล้ว กัดหลายโพด
ไปยกออกไปเดี๋ยว ยกออกไป ไปยกไป
ครับพี่น้อง พอหั่งแล้วพอหั่งแล้วพี่น้อง ครับ ไข่ผัก เออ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 โอ้ย ก็แต่เงียกัดหล่นหมดก็ดิ เออเออเออ อืม ไข่เตียวอยู่พี่น้องถ้าเป็นไข่ผัก ข้างหนึ่งอยู่ไป อืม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 กัดไว้เลยปะ ไข่ผักหน่อยพี่น้อง ไข่หัวใหญ่
บ่ไข่นะ
ไข่ผักหน่อย
ไข่น้อย กำลังสิใหญ่ กินไข่หลายเด้
ไข่ผักพี่น้อง ใจยัวยัวเอ้ย ก้อยพี่น้องก้อย ครับพี่น้อง เบิดมองเอาแล้วครับ ไข่มดแดงยังบ่ไข่ครับ ไข่ยังบ่ใหญ่ไข่ก็เป็นไข่ผักสิ เมื่อยไหลพี่น้อง ถึงถือกัดหมดกัด สำหรับคลิปนี้ก็สิอำลามาจากพี่น้องซ้ำนี้นะครับเนาะ แค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่ต่อไปนะครับเด้อ สำหรับบ่าวปิ๊กอะ พาพี่น้องมาแย่ไข่มดแดง มื้อนี้ ก็ได้บ่หลายแล้วครับก็ได้พอกินนะครับพอก้อย ก็สิเฮ็ดเมนูหยังก็ ติดตามรับชมนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ